สวัสดีครับทุกท่านในคลิปนี้เราจะเอา NPC มาปะทะกันนะครับ นั่นก็คือ nine tailed fox และ SCP ศูนย์ สาม ห้า จะเป็นยังไง มาดูกันเลยครับ Let's go เดินมาด้วยความมั่นใจทุกคน โจมตี ดูเดือดอะไรขนาดนี้ นี่เห็นเพื่อนทำดีฮะ จะมา support มาแล้วเพื่อน โอ้เขามีลิ้นออกมานะฮะแลบลิ้นออกมาจากหน้าอก คือ หลับไป แตกหมดเลยฮะสามนาย ในระยะเวลาแป๊บเดียว ผมเพิ่มอีกสักกลุ่มเดินมาด้วยความมั่นใจนะฮะ หกคนจะไหวไหม คนนึงเปิดประตูหนีไปเลย เพื่อน support ด้านหลังยิงยิงเฮือก็ไม่รอดอยู่ดีฮะ นี่ก็เยอะเข้ามา ไม่ เฮือหกคนก็ไม่อยู่อยู่ดีฮะ ว้าวพี่แกนี่ถือว่าอึดมากๆเลยนะครับ แล้วใช้ไอ้ลิ้นที่อยู่ตรงหน้าอกเนี่ย โจมตี ไม่ธรรมดาฮะ โอเค เรียกกำลังเสริมมาเพิ่ม โอ้โห คือต้องใช้เก้านายในการหยุด SCP ศูนย์ สาม ห้า แต่จริงๆเขามันเป็นหน้ากาก มันเป็นสิ่งร่างคนอยู่นะครับ มาดูเอฟเฟกต์เขากันดีกว่านะ เอฟเฟกต์ของเขาก็คือโอ้โหนี่แลบลิ้นออกมาจากหน้าอก ทีนี้เราจะเรียกมาเก้านายนะฮะมาดูกัน ทั้งเก้านายจะไหวไหมฮะ ทุกคนระดมยิง เสียงโคตรดัง จัดการมันเลยโอ้โห เก้านายเอาอยู่ทีเดียวฮะ เรียบร้อย